สวัสดีครับมาเจอกันในคลิปที่2นะครับพี่ๆกับแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายเนาะเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับมัดรวม4นอยนะครับผม ก็แนวทางของวันที่ 13 มีนาคม 2566 นะครับเป็นแนวทางของวันจันทร์นะครับผม วันทำงานเนาะวันจันทร์ผมก็อาทิตย์นี้เข้ากะนะครับพี่ๆเนาะอาทิตย์นี้เข้ากะนะครับ ก็แนวทางเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ของเราตารางแตก3ตัวอีกแล้วพี่ๆเมื่อวานนี้มีพี่ๆในกลุ่มเนาะก็ได้โชคกันไป3ตัวนะครับอย่างที่ผมบอกถ้าเกิดใครจับวินเก่งเนี่ยจับไว้สักหน่อยนะครับติดไว้สักหน่อยนะครับพี่ๆเนาะนะติดไว้สักหน่อยครับเอาที่เราชอบนะครับพี่ๆเอาที่เราชอบนะครับดวงใครดวงมันนะครับ เมื่อวานนี้ นะครับผมเมื่อวานนี้ เฉพาะกิจนะครับผมให้วิ่ง9ลูด7ไปเนาะ เฉพาะกิจ372กับ04นะครับของเรา72 72ไม่มีนะครับใครวิ่งรูดที่7มาที่72นะครับในรอบแรกของเรา ส่วนพิเศษนะครับ855กับ16ของเราตัวประกบคู่ไม่มีนะครับในเลขตารางเนาะ6กับ5มีแต่ว่าตัวประกบคู่1ไม่มีเนาะแต่5ไม่แน่ใจว่าจะมีใครเสี่ยงโชคหรือเปล่านะครับเนาะ ก็มาเป็นเพียงตัวเด่นนะครับ ส่วนในรอบปกติ695กับ85นี่นะครับผมเนาะของเราพระเอกนะครับใครวิ่งรูดที่9นะครับเข้าไปที่95ตรงๆเน้นๆนะครับแล้วพี่ๆดู3ตัว นะครับถ้าเป็นตัวนี้เนาะปุ๊บเข้าไปเนี่ยโอ้โห3ตัวตรงพี่ๆดู น่าเสียดายนะครับน่าเสียดายนะครับพี่ๆ เนาะแล้วก็เลขตารางนะครับตารางของเรา มาเด้งๆเลยเนาะ95แล้วก็85นะครับ นี่ครับผม ตัวเจาะมา95นะครับส่วน VIP นะครับ089กับ83 089 89 89ของเรามาเข้านะครับ898เนาะ9889นะครับผมวิ่งที่9นะครับตัววิ่งมาดีกว่าตัวรูดนะครับพี่ๆตัวรูดมารอบเดียวเอง นะครับเมื่อวานนี้ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผมเนาะก็อย่างที่บอกนะครับ อย่างที่บอกก็คือในตารางนี้ลืมบอกเนาะในตารางนี้แตก3ตัวนะครับ695นะครับผมดูใกล้ๆกันเองนะครับก็อย่างที่ผมบอกเนาะถ้าเกิดใครจับเก่งเนี่ยนะครับลองจับวินดูแล้วเมื่อวานนี้มีพี่ๆเนาะที่แก ลองจับวินดูนะครับแกก็ได้โชคกันไป3ตัวนะครับก็ส่งค่ากาแฟมาให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยน้ำใจนะครับพี่ๆมีโชคผมก็ดีใจด้วยนะครับเนาะ ก็แนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมขอฝากบ้านด้วยนะครับสำหรับบ้านเสี่ยงโชคนะครับบ้านขุมทองนาคานะครับผม ท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคเนาะเพื่อนใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาเนาะอาจจะยังไม่รู้นะครับก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์เลยนะครับจิ้มลิงก์เข้าไปก็จะเจอ บ้านขุมทองนาคาก็สอบถามแอดมินดูก่อนได้ครับแอดมินใจดีนะครับบ้านนี้แอดมินใจดีนะครับผม ก็ใครเข้าไปแล้วขอให้เฮงๆปังๆร่ำรวยกลับมานะครับ คำเตือนนะครับตัวเลขทุกตัวทำจากสูตรคำนวณนะครับชื่นชอบค่อยตามนะครับพี่ๆวันนี้เลขตารางของเรานะครับขอให้แตก3ตัวอีกเนาะ ผมให้ไปที่เลข3นะครับ เลข1เลข4เลข0เลข7เลข9นะครับผมอาจจะมีเสียงเด็กร้องก็ต้องขอโทษด้วยนะครับพี่ๆเนาะ ห้องบ้านข้างๆนะครับ แล้วก็ประกบคู่นะครับ วิ่งลูดเนาะ วิ่งลูดประกบคู่วันนี้ที่ผมจะให้ก็ ผมได้ตัวเดิมนะครับพี่ๆแต่ว่าผมวันนี้ผมให้วิ่งไปที่7รูดที่9นะครับเปลี่ยนตัวรูดเนาะเมื่อวานนี้ผมให้วิ่ง9รูด7นะครับวันนี้ให้รูด9นะครับผม ประกบคู่นะครับก็จะมี70 71 73 74 90 91 93 94นะครับ ตัวเน้นตัวเจาะของเรานะครับ ตัวเน้นตัวเจาะของเรา 70 90 74 93นะครับพี่ๆนี่เลยนะครับ3ตัว หลักร้อยผมให้ไปที่เลข3นะครับก็จะเป็น3 7 0 3 9 0นะครับผม โอ้มีลอดช่องมาขายด้วยนะครับ ลอดช่องสิงคโปร์ ตัวเน้นก็จะเป็นที่เลข9เนาะแล้วก็เลข7นะครับก็อย่างที่บอกนะครับลองจับวินดูเนาะถ้าเกิดใครไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้นะครับ นี่ครับพี่ๆนี่ก็สวยเนาะมุมนี้ก็สวย นะครับแล้วแต่ชื่นชอบนะครับพี่ๆเนาะ นะครับ ก็แนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับก็ขอให้มานะครับเด้งๆทั้ง4รอบก็แล้วกันนะครับพี่ๆตั้งแต่รอบเฉพาะกิจและรอบ VIP นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกๆคนนะครับกราบสวัสดีครับ